สุขสบายดีสบายดี FC ทุกท่านทุกคน ที่เขาเบิ่งเขาชมช่องป้าเม้าสบายดียามแลงเนาะทักทายสบายดีอยู่ทุกหม่องทุกบ่อน สวัสดีนะจ๊ะพี่น้องทางฝั่งไทย ทักทายอยู่สุขุสุขคนเด้อที่เขาเบิ่งเขาชมเขาติดตามขอบพระคุณหลายๆที่ FC ที่เขามาเบิ่งมาชมใหม่ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อขอให้มีแต่โชคแต่ลาภ ค้าขายง่ายมือเป็นแม่ค้าเซาขายทำการทำงานขอให้ การงานของแขวลื่นไหลเนาะเบิดสุขุสุขคน คลิปนี้พาเบิ่งพาชม ป้าเม้าพัฒนา อัน บันไดเป็นรูปเป็นร่างแล้วเด้อ บัดนี้ก็เหลือขั้นตอนเอาดินเข้า ลุงธีเราก็สิเอาดินมาเข้า บันไดเพราะว่าเวลาเฮา ขึ้นสิได้ง่ายเนาะบัดนี้ก้าวขึ้นง่าย ตะกี้มันสูงอยู่50เนาะ สูงอยู่ครึ่งเมตรนะครึ่งเมตร มันขึ้นยากคันเฮาบ่ายนั่งนะง่ายเนาะแต่ว่า เวลาเฮาอยากขึ้นนี่มัน บางเทื่อมันก็บ่สะดวกนะก็เลยเฮ็ดเนาะตัดสินใจเฮ็ดบันได ตัดสินใจเฮ็ดบันได ทาสีก็ตบพ่อแน่บ่พ่อแน่ก็ เฮ็ดได้ส่ำนั้นพี่น้องมาเฮ็ดตัวนี้อีก มาเบิ่งทั้งลุงธีเนาะ ขอบใจทั้งสร้างเด้อ สร้างก็ใส่กันป่องแป้งป่องแป้ง <coughs> อันนี้เห็ดน้อยๆอันนี้ทั้งนี้นะเห็ดน้อยๆ เห็ดเพื่อตัวเองได้อันนี้ ลุงธีว่าเห็ดเพื่อตัวเองนะเอาเจ้าสะดวกละพ่อว่าสั่น อันนี้เวลาเฮา ฝนตก หรือว่าเฮาบ่อยากย่างไกลแม่นย่างลัดเลยนะ ปิดเฮือนแล้วก็ย่างลัด วิธีเป็นตัดอิฐ ว่าสิไปเอาอัน เครื่องมือเนาะของเคยเฒ่า เพิ่นพัดเก็บอยู่เฮือนนั่น เฮือนต่ำเฮือนของน้องบูมนอนหั่น ก็เลยเข้าเฮือนบ่ได้เพิ่นใส่กระแจไว้ ว่าสาวแพงบ่อยู่เนาะพาลูกไปเปิดหูเปิดตา
นี่ก็ได้ระดับมืออาชีพ
ไปเมืองไทย
<laughs> โม่เลยตัดได้เลย
กลับมาแล้ว
ตัดได้เลยโม่
เนาะตอนนี้ มี FC เพิ่นถามมาว่าไปหยังว่าซั่น ป้าเม้าก็จักสิตอบแนวใด ก็ไปเบิ่งเมืองไทย พาลูกไปเปิดหูเปิดตาแหละเนาะ อันให้รางวัลน้องบูม น้องบูมอยู่แต่เฮือนล่ะ ตื่นมาก็นึ่งข้าวเป่าไฟ ดูแลน้องเนาะ ดูแลน้อง ล้างถ้วยล้างชาม เปิดฮ้านก่อนไปโรงเรียนน่ะ ก็บ่ได้ไปทางใด น้องบูมบ่ได้ไปทางใด แต่ว่าเป็นเด็กที่น่าฮัก ฟังความพ่อความแม่ความป้าหั้นแหละ บ่ได้ไปทางใด สาวแพงเพิ่นก็เลยให้รางวัลน้องบูมด้วยการไปเที่ยวไทย ไปเปิดหูเปิดตา ไปเบิ่งความเจริญของพี่น้องฝั่งไทย ไปเบิ่งห้างแบบซี้นะ ไปเที่ยวห้าง เพราะว่าบ้านเฮามันบ่มีเด้พี่น้อง บ้านเฮาบ่มี บ่หาแต่ไปไกลเนาะ ไปมุกดาหารก็เจริญแล้วเนาะ ไปมุกดาหารนี่ก็ส่ำเวียงจันทน์ละบ่จักพี่น้องเอ้ย นครพนมเนาะ นครพนมน้องบูมก็ไปแล้ว ไปกับลุงทา แต่ว่าไปเที่ยวในวัดธาตุพนมหั่นละ ตอนเป็นงานบุญหั่นเนาะ อันนี้เพิ่นก็ให้รางวัลลูกสาวเพิ่น พาน้องบูมน้องบาไปเที่ยว ในใจก็อยากได้ไปทั้งเขยเฒ่าทั้งน้องบอส แต่ว่าบ่มีงบ <laughs> บ่มีงบ เอาผู้ใหญ่ไปก่อน ให้อันเขยเฒ่าดูแลน้องบอสถ่าอยู่เฮือนลุงทา ก็มื้อนี้ก็กลับมาแล้วล่ะ ใกล้สิฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ติดต่อมาอยู่เนาะ ใกล้สิฮอดบ้านแล้ว ทางป้าเม้ากับลุงธีก็พัฒนา เอิ้นลุงธีมา โอ้ย คิดลบไปลบมานี่กับเรื่องบันไดทางขึ้นนี่ เพราะว่ามันช่องแคบแน่ ตรงนี้มันช่องแคบ แต่ถ้าไปเทียบใส่กับเมืองไทยที่ว่าบ้านเมืองเจริญน่ะ เพิ่นใช้พื้นที่น้อยเดียวเพิ่นกะเนาะลุงธีเนาะ
แม่น
ใช้พื้นที่น้อยเดียวก็มีครบเบิด มีทั้งห้องน้ำ ห้องครัว ห้องหยัง ไปคิดใส่แนวนั้นกะยังกว้างอยู่ คันไปคิดใส่จังซั่น แต่คิดใส่บ้านนอกเฮานี่แคบแฮงนี่เนาะ เฮือนป้าเม้านี่ แคบแฮง แต่ว่าแคบหยังก็ตาม ก็เลยเอาทางขึ้นซะก่อน คันสิเฮ็ดขั้นหนึ่งผัดสูง บัดก้าวบ่ถึงอีกคือเก่า แต่เจ้าต้องเฮ็ดสองขั้น แต่ว่าเป็นขั้นน้อย อันนี้เป็นขั้นน้อยกะทัดฮัดนะ บ่ต้องขั้นใหญ่ แต่ทางหน้านะขั้นใหญ่ ขั้นไดหน้า 40 เนาะ หน้า 40 40 คูณเท่าใด เมตร 20
แม่น
40 คูณเมตร 20 ด้านหน้า
หน้า 60 60 คูณเมตร 20 แม่นบ่ 40 40 งงเจ้าของเฮ็ดละงงอยู่หรือเปล่า
เธอ หน้าบันไดมันหน้า 40
ถูกต้องแล้วครับ ความยาวมัน
แต่ความกว้างของบันไดนะมัน
120
เมตร 20 120
เมตร 20
เมตร 20 นะคะ สำเร็จหรือยังลุงธี
นี่นะก็สบายดีกล้องประมาณไม่ลูก
สบายดีบ่เป็นดอก
สบายดี มาในพี่น้องเอ้ยนี่มือกุดนี่ เนาะอ้ายพันนี่มือขาดแล้ว
อุบัติเหตุ อุบัติเหตุ บ่อุบัติเหตุบ่ลูกอายบ่ เอออาย
อาย เออเพิ่นบ่เอาดอกลูกเพิ่นบ่เอาเพิ่นบ่เอา
บ่เอาดอกลูกบ่เอาดอก
เพิ่นบ่เอา
อ้ายอันอ้ายพันกกไม้อยู่น้องผัดไปอ่ะนะ น้องผัดไปจับ
ไปจก
ไปจก
ผ้าดวงใหญ่ในดวงใหญ่ผ้านักๆโยนทุ่มลง
อุบัติเหตุนั่นแล้ว
เลือดจะมาแตก เบือนบอนพันนั่นแดง
เจ็บบ่ลูกเจ็บเจ็บแล้วเนาะ แล้วปต
มันอันหักผู้จักพันบาทละซีเมนโดดกำแนวนี้นะ คันแม่นว่าจกเขาไปบัดพวกคือสิขาดลงไปเลยบาดนี้สงสัยเดมือสี่สิไปสี่บอนอ้ายพัน
เออซี่อ้ายพันรถ
แล้วบาดนี้
พอดีเงือดเนาะ
มันขาดแล้วล่ะซีเมนกำปึ๊บแนวนี้นะนี่ เขาหมอหูจักควมอยู่แล้วนี่ แม่ใหญ่ไปเห็นเลือดย่อยยับยางย่อยศอกสะสะอยู่เบื้องนี่ แม่ใหญ่ไปโดดเบิ่งว่าคือว่าอ้ายน่ะพันใจมือ เราบ่เห็นซะเบื้องอันบ่ได้เบิ่งซะเบื้องเจ็บแบบแน่ไปผู้แค้นตะแล่นอยู่ <laughs> เพิ่นมาบื้อเบื้องนี่พัดบ่มีหยังอ้าว
นี่ อ่ะเหยืองเนี่ย
ลูบใส่เบื้องแห้งเบื้องนี่พัดบ่มีหยังมี
เจ็บบ่ลูกเจ็บบ่
มันไปเบื้องนะว่าแขนตะแล่นอยู่
เจ็บแล้วฮะ ใครอยู่ยังบ่นะเพิ่นอายกล้อง
ไปลูกไป
เจ็บบ่ลูก
ไปไป
เป็นแผล อุบัติเหตุเนาะ อ้ายพันบ่จักความแน่น้องก็อ้ายก็ยังบ่จักความให้
สามคนเฮ้ยผู้ชายเบิดสามเนี่ยว่าผู้ง้อเด้ยังว่า
เออ พันกกล้วยบ่
พันอันต้นหุงผู
โอ้ต้นหุงผุ
แม่พันถิ่มแล้วแล้วยังแต่ต้อมันเพิ่นก็ไปพันแต่เพิ่นคนเดียวดอกน้องเพิ่นจักร้อยไปยามใด
น้องพะลอยไป
มันหมอก็บ่ได้ตั้งใจ
บ่บังหาม แม่นหั่นแหละ
หมอก็บ่ตีหมอบ่ได้ตั้งใจ
เจ็บบ่ลูกเจ็บบ่ โอ้ยถามเจ็บบ่โอ้ยโดนใจ โดนใจ
เออ
ถามว่าเจ็บบ่แล้วโดนใจแห้งอยากหาย
ขอบป้าเมื่อก็ได้ป้าเมาเด้อขอบใจเด้อบายบายซะลูก
บายบายลูกบายบาย บายบาย
บายบาย
ถามเจ็บบ่อยากหาย
ไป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 
ป้าย่างมา
โอ้ยยางมาบ่ได้มาแต่หึงเลย
ย่างมาห่านก้าบ่ บ่ได้มาแต่เฮิง้
บ่ได้มาแต่หึงแล วก็เลยยางมา
ป้าเมาก็บ่ได้ไปเลาะบ้านแต่เฮิงเติบละ เดี๋ยวมีเวลาสิไปเลาะดอกมื้อเช้านี่ไปฮอดแต่เฮือนแม่ไหล
ไปฮอดแน่ซะบอกป้าเมาดูป้าเมาไปฮอดแน่เด้
เป็นละบ่ หมักแตงบักหามเป็นละบ่ลูกหมักถั่วหมักถั่วเป็นละบ่
อย่างซะ หากะล่ามเครือซะลูก
เอ้ยเว้านำละหาย
ว่าเอาน้ำละหาย
บ่เว้าดอกซะบ่เว้าดอกซะ
ว่าป้าเมาบ่ว่าแล้วบ่ว่าแล้วบ่ว่าแล้ว
บ่เว้านำดอก
เมื่อก็เด้อป้าเมา
นี่ลุงธีก่อเสร็จแล้ว ไปแต่อย่าครัวป้าเมาแล้วหัวเตินๆขึ้นมาหนาหน่อยใช่ปะ
บัดเฮาใส่ดินมันเพียง
หนาเศร้าพี่น้อง
เท้าดินใส่สามกันมันสิแบบเป็นตะเบิ่งได้บัด
แมนมันก็ แมน
อันนี้มันยังบ่ทันได้
หนาเศร้า 20 คูณ 70 แต่ขั้นนี้เลย 70 อยู่ ขั้นนี้น่าจะ 80 กว่าพุ้นละ แต่ว่าขั้นตัวนี้น่ะหน้ากว้าง ความยาวของบันไดนี่ได้ 70 หน้าบันได หน้า 20 พอได้ย่างขึ้นพี่น้องเอ้ย ลางเทื่อน่ะป้าเม้าน่ะอยากย่างลัดไป โลดก้าวขึ้นยาก คันแม่นว่าเฮ็ดให้มันเต็มอันน่ะอีหลีนี่สิเป็นสามขั้น สามขั้น แต่ว่าเนื้อที่มันแคบหั้นนะ มันแคบก็เลยเฮ็ดเอาส่ำนี้เนาะ คันแม่นเนื้อที่มันกว้างนี่เฮาสิเฮ็ดสามขั้น เฮ็ดเอาสองก็พอเนาะ พอได้สามทั้งพื้นเนาะ เอาลุงธีมาเก็บทางนี้ให้ เป็นหยังจึงเก็บพี่น้อง หมามันโดดเข้า เพราะว่าพื้นทางพุ้นมันสูง พื้นทางนี้มันสูง พื้นทางนี้มันต่ำ มันโดดด่งเข้ามา แล้วสิเอาติดขึ้นอีกก้อนหนึ่ง เป็นไร
เป็นไงซะ
ฮะ ตัวนี้ยามันน่ะนี่ ประตูนี่บ่เป็นหยัง มันขึ้นทางนี้ ข่อยไล่ยามใดก็มันยันขึ้นทางนี้ ข่อยเบิ่งนะ ข่อยสงสัยอันนี้มีส่วนอยู่
<laughs> ย่านแม่นอยู่
นั่นเด้ น่ะ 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 อันมันมีส่วนเด้น่ะ มันขึ้นมาแล้วมัน หักกะยาเอาขึ้นก้อนหนึ่งกะโอแหละ มันจะขึ้นกะยาหัวมันซะบาดนี้ เบิดปัญญา เบิดปัญญาค่าความเว้าได้ข่อยกะ เบิ่งป้าเม้าสิก้าวลองเบิ่ง เออ ก้าวขึ้นส่ำนี้ก็ไคเด้เนาะพี่น้อง เพื่อสาบออกก็สิยับออกมาอยู่หน่อยนึง เพื่อสาบออกมาเนาะ เอาคลิปนี้พาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเม้าได้ทำคลิปต่อๆ ไปอีก ขออวยชัยให้พร FC ทุกท่านทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรง มั่งมีสีสุขเบิดสุผู้สุคน สบายดี